ต่อที่คุณโยยศวดีกันบ้าง เขาบอกว่าปิดฉากรักกับหนุ่มตาน้ำข้าว แต่มีรักใหม่เรียบร้อยแล้วนะ
โห
สำหรับพี่โยเนี่ยก็ยอมรับนะฮะว่ากับหนุ่มคนที่คบกันมา สอง ปีนะครับ เป็นหนุ่มตาน้ำข้ามเอ่อตาน้ำข้าวนะครับ คือตอนนี้ก็เลิกกันไปนะ แต่ตอนนี้หัวใจไม่ได้ห่อเหี่ยวซะทีเดียว เพราะว่ามีคนเข้ามาช่วยทำให้กระชุ่มกระชวยแล้ว เป็นสายฝอเหมือนเดิมด้วยนะครับ ซึ่งพี่โยในวัย สี่สิบสี่ ก็ออกตัวว่าไม่รีบร้อนนะครับ ก็ค่อยๆดูกันไป
เราก็ยังเป็นสายฝออยู่นะ <laughs> ก็ยังเป็นสายฝอส่วนใหญ่คนที่คุยด้วยก็จะเป็นชาวต่างชาติซะส่วนใหญ่ คือจริงๆตอนนี้ก็มีคนคุยใหม่ แต่ก็แค่เพิ่งเริ่มคุยกัน เจอกันที่เมืองไทยก็เป็นนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็คุยกันมาเหมือนเพื่อนกันนะ เพราะว่าเราเองก็ ยังไม่รีบอะจริงๆคือความรักมัน on on off off แล้วมันก็แบบว่าล้มเหลวบ่อย เพราะฉะนั้นก็จะไม่รีบมีเพื่อนก็คุยไป อย่าไปเลือกเยอะมากเลย <laughs> เดี๋ยวเหนื่อย ไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องเลือกเยอะขึ้นแต่อะไรที่เรามีความสุขเราอยู่ด้วย เราจะไม่ฝืนใจตัวเองเราอยู่ในวัยที่เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องทำเพื่อใครจนเราไม่ทำเพื่อตัวเอง มีใครบ้างไม่ไม่หวังอยากแต่งงานเนาะทุกคนก็อยากแต่งงานแหละอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แต่ก็ต้องดูว่าการแต่งงานมันก็ไม่ใช่การจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดเนาะของความของความสุขในชีวิตเราเพราะฉะนั้นก็อย่าไปโฟกัสจนมันทำให้เราไม่มีความสุข